สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ มานี่ก็ออกมาท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง มานั่งพักผ่อนเซาเมื่อยพี่น้องเอ้ย ออกมาท่งนาลมพัดเย็นให้พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง ขึ้นมากินอาหารชั้นสูงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง อาหารที่ข้อยกินพี่น้องเอ้ย ผลไม้ สะท้อน สะท้อน เบิ่งพี่น้อง กล้องก็กระจับพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่พี่น้อง อาหารชั้นสูงพี่น้องเอ้ย มันนี่ออกมาไฮ่มานา มาหาขึ้นหมากกระท้อนพี่น้อง ป้า หวานคักพี่น้องเอ้ย หวานๆ พี่น้อง สดๆ จากต้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะปิดลงไป ใส่กระถางพี่น้อง ดกคักอยู่เด้พี่น้อง เห็นบ่ กินอาหารลิงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ อากาศก็ฮ้อนคือเก่า มากับลูกสาวหล่าพู้น ลูกสาวหล่าอยู่ตารางพู้น เห็นบ่ เพิ่นทะเลาะเก็บอยู่พี่น้อง <laughs> เก็บเด้อ เก็บเด้อ ลงแล้ว จับพี่น้อง <laughs> ผู้ข้ากับคนย่านต้นไม้อยู่แล้วพี่น้อง แต่บ่อยากพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอ้ย ผู้สลาดฟังเพลงแอมแอมแอม <laughs> ผู้คนเก็บ คนเก็บพี่น้อง เอาละพี่น้อง ได้ถังหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมาหลายพี่น้อง <sighs> ซั่นก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี